กับผมถือว่ากิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นการประชุมเพื่อให้ผู้นำชุมชนมีความรู้ทักษะ และทัศนคติในการขับเคลื่อนบูรณาการงานส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เกิดความสามัคคีของคนในชุมชน ในท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 โควิดนะครับ ในลักษณะตู้ยาข้างบ้าน ตู้อาหารข้างครัว และมีการแบ่งปันโดยมีโก่งธนูโมเดลเป็นต้นแบบ นะครับ
ยกอกอึ๊บ ด้วยหัวใจเฮ้
ชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเกื้อกูลปรองดองทั่วแคว้นแดนไทย
สามัคคีค้ำจุนเมืองไทย วิกฤตใดก็ไม่เคยอับจน แก้ปัญหาด้วยพลังชุมชน ทุกทุกคนร่วมแรงร่วมใจ
ฉันก็ช่วยเธอก็ช่วย
เราไป ถอดบทเรียนไปศึกษาแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ย ที่องค์การบริหารส่วนตำบลกงธนู
ปลูกครับเป็นพืชสมุนไพรขิงข่าตะไคร้ปลูกครับ แล้วเราค่อยมาทำเมนูที่มันกินแล้วมันต้านไม่ต้านแค่อย่างเดียวก็คือมันช่วย ไม่ให้เราเป็นอะไรมากนะขยายผลเพิ่มเติมครับสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ท่านได้เรียนรู้นะครับเรียนรู้ อะไรจากการชมคลิปวิดีโอบ้างนะครับ ให้เรากับถอดคลิปออกมานะครับว่า ท่านอธิบดีนะครับก็เน้นไปทาง เศรษฐกิจพอเพียงถือว่าครับ เศรษฐกิจพอเพียงการบริหารจัดการดินน้ำป่านะครับเนาะการสร้างความมั่นคงทางอาหารเนาะการเบิ่งอีหลีนะครับ
โดยผู้นำจะเป็นผู้ริเริ่มในการทำโครงการ การปลูกพืชผักสวนครัวและพืชสมุนไพร อีกทั้งการบริหารจัดการกับขยะให้ถูกวิธี เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชน เช่นการทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมัก แล้วขยายผลไปให้กับทุกครัวเรือนค่ะ
การเรียนรู้การเบิ่งเพิ่นนะครับ เบิ่งเพิ่นแล้วก็มามองตัวเองแม่นบ่ครับมื้อเช้านี้เฮาเบิ่งของ กงธนูแม่นบ่ครับการเบิ่งเพิ่นแล้วก็มามองตัวเองมามอง
นะครับหรือว่ามื้อนี้ได้องค์ความรู้ก็จะไปต่อยอดนะครับกับ หมู่บ้านและชุมชนนะครับให้มันยั่งยืนตลอดไปนะครับ
60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน